ครับคุณผู้ชมวันนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าๆของ วันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ YouTube ช่องคนรักบอนสีก็มีบอนสีมาแบ่งปันนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยนะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆมาแบ่งปันไม้นะครับ ก็สำหรับช่องทางการติดต่อสามารถแคปรูปมาสอบถามแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า หก นะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับ ก็จัดส่งทางไปรษณีย์ไทยให้วันจันทร์นะครับค่าจัดส่งเหมาเหมา ห้าสิบ บาทสำหรับคนพร้อมปลายทางก็บวกเพิ่มเจ็ดสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นแรกกันเลยนะครับ ด้านในต้นแรกก็จะเป็นเนี่ยครับ เป็นศิลาหุ้มทองแผลงครับไซส์โตๆครับเริ่มมีหัวแล้วก็แบ่งให้ห้าสิบ บาทนะครับนี่ครับ เริ่มมีหัวแล้วนะครับนี่ ส่วนต้นนี้ก็เป็นศิลาแผงอีกหนึ่งกระถางครับนี่ครับก็แบ่งอยู่ที่ ห้าสิบ บาทครับให้เป็นราคาเบาๆด้านนี้ก็จะเป็นรัตนลุ่งโลดแผงกาบนะครับนี่ครับมีต้นเดียวนะครับ นี่ครับก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ครับ มีต้นเดียวนะครับนี่ครับ ให้ไปหนึ่งร้อยบาทพอแล้วก็สีธรรมราชป้ายสวยๆเลยนะครับต้นนี้นี่ครับโอ้ป้ายสวยมากก็เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับสีธรรมราช ป้ายสวยๆเลยนะครับนี่ครับต้นนี้ สวยมากเลย แล้วก็บุษลินต้นนี้ก็เอาไปสี่สิบบาทครับสวยๆเลยบุษลินนะครับนี่ บุษลินและด้านในนี้ก็จะเป็น ทิวาราตีแผลงครับในต้นนี้สวยมากเอาไปแปดสิบบาทนะครับทิวาราตีแผง เป็นราคาแบ่งปันให้ไปกันเลยนะครับ ด้านในจะเป็นดวงใจพิสุทธิ์ครับไซส์กระถาง ห้าจุดห้า ครับนี่ครับไซส์โตๆเลยครับนี่ครับใบกัดสีสวยมากเลย ดวงใจพิสุทธิ์ก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับไซส์โตๆนะครับนี่เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นไม้แรอีกตัวครับผมมาแบ่งปันให้หนึ่งกระถางอันนี้จะเป็นปลากิมนะครับ ปลากิมไม้กัดสีสวยๆเลยก็แบ่งอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับเป็นไม้กระถาง ห้าจุดห้า นะครับเอาไปห้าร้อย ห้าร้อยบาทพอนะครับนี่ นี่ก็จะเป็นลูกไม้ที่สวยเลยครับนี่ครับลูกไม้ตัวนี้ก็ให้พิเศษครับรายนี้เอาไป เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ครับรายนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทพอนะครับนี่ ลูกไม้ต้นนี้แบ่งพิเศษให้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นแสงจันทร์สวยๆเลยก็เอาไปหนึ่งร้อยบาทครับแสงจันทร์ ให้ไปพิเศษเลยนะครับ ด้านนี้จะเป็นรัดสุลต่านแผงครับนี่ครับ สวยมากครับนี่ครับใบใหม่ก็สวยเลย รัดสุลต่านแผงผมก็แบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับนี่ครับ ให้ไปพิเศษเลย แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นทวายไลท์ครับนี่กึ่งๆป้ายเขียวนิดๆนะครับเนี่ย ทวายไลท์ต้นนี้เอาไปพิเศษเอาไปสามร้อยบาทนะครับ ให้ไปราคาแบ่งปันกันนะครับ อันนี้จะเป็นเมืองหนองคายแผงเมืองหนองคายแผงก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทครับไซส์โตๆนะครับไปลงกระถางหกได้เลยนะครับนี่ ไม้ไซส์โตๆเลย ด้านในนี้ก็จะเป็นทองตะนาวสีสวยๆเลยนะครับก็แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทครับไซส์โตๆนะครับนี่ครับทองตะนาวสีเอาไปแปดสิบบาทพอนะครับ ก็จะมีด้านนี้ก็จะเป็น อาเคโนะไซส์โตๆก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเนี่ยอาเคโนะไซส์โตนะครับไปร้อยห้าสิบบาทพอนะครับนี่ บางต้นก็จะเป็นราคาเบาๆนะครับ ด้านในนี้จะเป็นเทวาสุวรรณไซส์โตๆสวยๆก็เทวาสุวรรณเอาไปห้าสิบบาทพอนะครับให้ไปราคาแบ่งปันนะครับ มันจะเป็นมนตาสรายุไซส์สวยๆก็แบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทครับมนตาสรายุนี่ครับ เป็นไม้อาจารย์ปอนะครับชุดนี้มนตาสรายุ ก็ชมพูทวีปแผลงนี่ก็แบ่งอยู่ที่สี่สิบบาทครับป้ายสวยๆเลยนี่ไซส์โตๆเลยนะครับเอาไปสี่สิบบาทพอนะครับ แล้วก็มาด้านนี้ก็จะเป็น ลูกไม้สวยๆเลยก็แบ่งอยู่ที่สามสิบบาทครับลูกไม้ต้นนี้สวยมากนะครับ เอาไปสามสิบบาทพอนะครับเป็นราคาไม่แรงมากชุดนี้ อันนี้ก็จะเป็นสาวนครชัยศรีแผงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเขาแบ่งที่ห้าสิบบาทพอนะครับ เอาไปห้าสิบบาทพอ ด้านในจะเป็นขมิ้นตองอ่อนนะครับขมิ้นตองอ่อนก็แบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทครับ ก็ลูกไม้ใบกลมสวยๆเลยนะครับนี่ครับต้นนี้สวยมากนี่ครับ ลูกไม้ใบกลมต้นนี้ก็แบ่งอยู่ที่เอาไปหนึ่งร้อยบาทพอนะครับให้ราคาเบาๆเลย ส่วนต้นนี้จะเป็นมอนเทเล่แผงก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับมอนเทเล่แผงนะครับ เป็นไม้ราคาเบาๆ แล้วก็จะมี ด้านในเป็นกริดปราบศัตรูพ่ายก็แบ่งที่กระถางละสี่สิบบาทครับไซส์โตๆนะครับนี่ครับไซส์โตๆเลยนะครับกริดปราบศัตรูพ่ายครับแบ่งอยู่ที่กระถางละสี่สิบบาท ส่วนตัวนี้จะเป็นอมรรัตนโกสินทร์ไซส์ใหญ่ไม้แยกหน่อแล้วก็เขาก็มีหน่อด้วยนะครับนี่ครับเขามีหน่อด้วยนี่ครับก็แบ่งอยู่ที่แค่หนึ่งร้อยบาทพอนะครับไม้ไซส์กระถาง ห้าจุดห้า นะครับ ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทพอนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะครับ ด้านในนี้จะเป็นลูกไม้กัดลายสวยๆครับเนี่ยลูกไม้ลายอึ่งสวยๆเลย ก็แบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทครับต้นนี้สวยมากครับนี่สองร้อยบาทพอ ต้นนี้จะเป็นปุยเมฆครับเป็นไม้ใหม่ครับเนี่ยปุยเมฆก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ ก็ด้านในนี้จะเป็นคุณพระแผงไซส์นี้ด่างประมาณนี้นะครับนี่ขอคนรับได้นะครับก็แบ่งให้หนึ่งร้อยบาทพอนะครับเป็นด่างประมาณนี้นะครับนี่ครับขอคนรับได้นะครับนี่ แล้วก็โรสแผงตัวนี้ก็ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับโรสแผง สาวไซส์ใหม่สวยๆเลยก็เอาไปเอาไปแปดสิบบาทพอนะครับนี่ แล้วก็ทองสุวรรณชาติ ด้านนี้จะเป็นทองสุวรรณชาติก็แบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทพอนะครับให้ราคาเบาๆเลย ก็มาด้านนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแฮปปี้เนสนะครับไซส์โอ้โห ก็เป็นไม้เริ่มลงหัวเริ่มมีหัวบ้างแล้วนะครับแฮปปี้เนสอยู่ในกระถางหกครับ แฮปปี้เนสผมก็แบ่งอยู่ที่เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับแฮปปี้เนสอยู่เย็นเป็นสุขนะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นไซส์โตๆเลยของทองประกายมาศนะครับ ทองประกายมาศไซส์กระถาง ห้าจุดห้า หรือหกไซส์โตๆเลยนะครับก็แบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับให้ไปราคาแบ่งปันกันนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นหางหงโบราณอีกหนึ่งกระถางเป็นไม้หน่อนะครับน่าจะทำจำนวนได้แล้วนะครับก็แบ่งให้ไปหกสิบบาทพอนะครับ เป็นราคาโปรโมชั่นเลยนะครับชุดนี้ แล้วก็จะมีหนึ่งเดียวในจักรวาลไซส์กระถางแปดครับสวยๆเลยด้านในนี่ครับนี่ ก็แบ่งอยู่ที่กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทครับหนึ่งเดียวในจักรวาล ไซส์กระถางแปดล้นๆนะครับเนี่ยผมแบ่งอยู่ที่กระถางละสองร้อยห้าสิบบาท มีแบ่งให้แค่สองกระถางเท่านั้นนะครับนี่ครับ นี่ครับเอาไปสองกระถางเท่านั้นครับกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทครับนี่ครับ เป็นไม้ ชุดนี้จะเป็นไม้ราคาแบ่งปันเลยนะครับ ชุดนี้ มาด้านในกันนะครับ ด้านในจะเป็นทองทาราแผลงป้ายน้ำตาลสวยๆเลยก็แบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับให้เป็นราคาสองร้อยบาทพอ นี่ก็จะเป็นลูกไม้ไซส์กระถางหกไซส์โตๆเลยครับลูกไม้ต้นนี้ก็แบ่งให้พิเศษเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะครับนี่ครับ สวยมากครับไซส์กระถางหกเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ นี่ก็จะเป็นฮกหลงขาว บางต้นก็จะเป็นไม้พร้อมทำจำนวนแล้วส่วนต้นนี้ก็แบ่งให้พิเศษเอาไปเอาไปเก้าสิบบาทครับต้นนี้ให้ไปเก้าสิบบาทพอ นี่ครับส่วนต้นนี้โอ้โหกัดสีสวยมากครับ ก็ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับฮกหลงขาวครับเป็นไม้น่าจะเริ่มลงหัวบ้างแล้วด้วยครับชุดนี้ฮกหลงขาวกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับให้เป็นราคาพิเศษเลย อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ จังหวัดสงขลานะครับ ที่เขาตามหากันจีนตามหากระถางหกครับสงขลาต้นนี้ก็แบ่งอยู่ที่เอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพอนะครับ ให้เป็นราคาแบ่งปันกันไปเลยนะครับ จังหวัดสงขลานะครับจังหวัด เป็นไม้ที่จีนชอบมากครับไม้ตัวนี้ ก็สำหรับวันนี้ YouTube ช่องคนรักบอนสีผมก็ มีบอนสีมาแบ่งปันประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยนะครับ ผมจะได้มีไม้ใหม่ๆมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับช่องทางการติดต่อ สามารถแคปรูปมาสอบถามแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า หก นะครับ สามารถติดต่อมาได้ ก็จัดส่งทางไปรษณีย์ไทยให้วัน จันทร์นะครับ ค่าจัดส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทสำหรับคนพร้อมปลายทางก็บวกเพิ่มเจ็ดสิบบาทนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ